พี่หมวยครับ พี่หมวยได้ยินไหมเนี่ย ฮัลโหล เจมส์ พี่หมวยลงไปจ่ายค่าของให้ผมเลย
นะคะจ๋าเอาสองห่อจ้ะสองห่อ
ผัดไทยเหรอพี่
ผัดไทยจ้ะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ขอบคุณค่ะพี่ ผัดไทยสาม
อยู่หน้าป้อมยาม
ผัดไทยได้เลยค่ะหน้าร้านเขารอหอยกัน
ครับ มีไหม
กระทะยังได้กี่ห่อจ๊ะประมาณถึง100ห่อป่ะ
โทรไปบอก
100ห่อ นี่เป็นกระทะ100ห่อ ผัดได้สะใจมาก
หอยทอดสอง
เนี่ย ทีเดียวเลิกเลย100ห่อ ก็ผัดอย่างนี้มากินแล้วอร่อยนะรสชาติเข้มข้นมากเลย20 บาทเท่านั้นเองเพื่อนๆราคาน่ารักมากถูกมากเลย ให้มะนาวแท้ด้วยนะแล้วก็เนี่ย
มีเจ้าหนึ่งเราไม่ใส่
กระทะละ100กว่าห่อ
ได้ไหมคะ
นะฮะ
หนูให้ป้า
เดี๋ยวพี่เอาถุงงอกติดไปให้ได้ไหม
ตัวนู้นเป็นหอยทอดเพื่อนๆ
หนูเอาให้ป้าเพิ่ม
ไกลๆเป็นหอยทอด
อันนี้มันมีแต่เส้นถุงงอกไอ้ถั่วป่นเดี๋ยวพี่เอาถุงงอกติดไปให้นะ
ให้ป้าเพิ่มอีกห่อหนึ่งลูก
ผัดสะใจมากเพื่อน เริ่มปรุงแล้ว
ไปถามผัดไทย ผัดไทย4ห่อค่ะ
ผัดไทยต้องรอนะคะพี่
หอยทอด20 บาทเพื่อนร้านเดียวกัน
ข้าวหอม3แล้วก็ข้าวเหนียว2
ชวบชวบ ชวบ
พี่ผสมให้อย่างนี้นะ
ร้านนี้ขายถูกมากเพื่อน20 บาทเอง20 บาทกรอบกรึบ หมูทอดเหมือนไข่เจียวเลย เขาทอดเหมือนไข่เจียวเลยเพื่อนใช่ปะ กรอบกรึบแน่นอน
อันนี้ผักแพรวมีลูก
เนี่ยใส่ไข่แล้ว
ตลาดสังกะสี
จังหวะนี้สวยสุดแล้วในการผัดนะ สวยสุดตอนใส่ไข่นี่แหละ
สารสด ผัดไทยเอาไหม
ภาพผัดไทยสวยสุดก็ตอนนี้ใส่ไข่
โอเคจ้ะจ้ะ
ดูทำเทคนิคการทำกันนะ
เพิ่มอีกห่อเป็น5นะ จ้ะ
แรป
ใส่รวมกันนะคะ รวมเลยจ้ะ
แรป ชวบ ชวบ
ของหนูเอาหอยสองผัดไทยหนึ่ง
เนี่ยชวบเนี่ย เรียบร้อย เรียบร้อย
ของหนู4นั่นแหละแต่เปลี่ยนเป็น
แบ่งเป็นทีมนะ20 บาทอย่างเยอะเลยนะ
ยังไม่ได้ไปไหน
20 บาทอย่างเยอะเลยเพื่อนๆ ใส่แล้วสวยงามนะใส่ถั่วใส่ผักแล้วสวยเลย20 บาท20 บาท ถูกมากเนี่ยใส่ถั่ว เขาใส่ถั่วนะ ใส่ถั่วใส่ผัก ใส่กุ้ยช่าย แบบตัวห่อหนึ่ง ห่อหนึ่งไม่เล็กนะเพื่อนๆ นะห่อไวมากเลย วันนี้ขายเป็นพันห่อไม่ต้องกลัวสองอย่างรวมกันนะ
ผัดไทยสอง
20 บาทเพื่อน
ของหนูผัดไทยหนึ่งห่อ
เนี่ยทำสนุกมากเพราะว่าดูเพลินเลย
เอาผัดไทยสองค่ะ
เสร็จแล้วอร่อยเลยนะเนี่ยหวานหวานมันกลมกล่อมเปรี้ยว
ครบแล้วครบแล้ว
ราคาถูกแต่อร่อยนะ เพื่อน ลูกค้าเขานะ ลูกค้ารุมเหมือนกันลูกค้าต่อแถวเลยมั้ย ยืนออเต็มหน้าร้านเลยเนี่ย ลูกค้าออเต็มหน้าร้านเลย ห่อกันแทบไม่ทันเพื่อน ขึ้นมาก็หมดขึ้นมาก็หมด ผัดกันเหงื่อแตกเลยเพื่อน